สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกัน อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ ของหนังสืออย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณนะคะ มาถึงบทที่ ยี่สิบเก้า อย่าขุดหลุมฝังตัวเอง เลนซี่ สโตน มีอาชีพเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ ชีวิตของเธอดูปกติสุขดีเหมือนคนทั่วไป เธอเล่น เฟซบุ๊ก กับเพื่อนๆเหมือนคนทั่วไป และกลุ่มของเธอก็มีมุกตลกประจำกลุ่มเหมือนคนทั่วไปเช่นกัน พวกเธอชอบโพสต์รูปที่ดูท้าทายอำนาจนิดๆ เช่น ถ้ามีป้ายห้ามสูบบุหรี่ ก็อาจจะไปถ่ายรูปตัวเองกำลังยืนคาบบุหรี่อยู่ข้างป้าย ถ้ามีป้ายห้ามเดินลัดสนาม ก็อาจจะก้าวขาลงไปในสนามสักก้าว แล้วถ่ายรูป คุณคงพอนึกออกว่ามีเรื่องพิเรนทร์แบบนี้ให้ทำเยอะแยะ ถึงจะดูเกรียนไปบ้าง แต่มันก็ยังไม่ได้ดูเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากนัก กระทั่งวันหนึ่ง แลนซี่ เห็นป้าย Silence of อ่า Silence and Respect หรือแปลง่ายๆว่า ขอความสงบและให้เกียรติ ไม่รอช้า เธอทำท่าเหมือนตะโกนใส่คำว่า Silent และชูนิ้วกลางใส่คำว่า Respect เธอทำไปเพียงเพราะต้องการทำให้เป็นเรื่องตลกในกลุ่มเพื่อนเท่านั้น แล้วเธอก็โพสต์รูปนี้ลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเพื่อนของเธอบางคนไม่ได้ตั้งค่า private อ่า privacy ไว้นะคะ ก็คือไม่ได้ตั้งค่าการเป็นส่วนตัวไว้ สิ่งที่เธอไม่ได้สังเกตก็คือ สถานที่ที่ป้ายดังกล่าวตั้งอยู่ เพราะมันเขียนว่า Arlington National Cemetery นะคะ คือสุสานแห่ง สุสานแห่งชาติอาร์ลิงตัน ที่พักผ่อนสุดท้ายของเหล่าทหารหาญของอเมริกา ที่ต่อสู้และเสียสละชีพเพื่อมาตุภูมิ จึงไม่แปลกที่คนจำนวนมากจะคิดว่าการกระทำของเลนซี่เป็นการดูหมิ่นทหารกล้าเหล่านั้น สิ่งที่เธอทำจึงไม่ต่างจากการชูนิ้วกลางให้เหล่าทหารที่ถูกฝังอยู่ในสุสาน ภาพของเลนเซ่จึงไม่ตลกในสายตาคนทั่วไป เพียงไม่นานภาพดังกล่าวก็แพร่กระจายราวกับไฟลามทุ่ง มีการตั้งเพจเพื่อไล่ล่าหาตัวเธอ ผู้คนมากมายด่าว่าเธอเสียหายหาย จนเธอออกจากบ้านไม่ได้ สุดท้ายเธอก็ถูกไล่ออกจากงาน และเธอคงไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นปกติสุขไปได้อีกนาน บทเรียนราคาแพงนี้สอนอะไรเราหลายอย่าง หนึ่ง โซเชียลมีเดียสามารถโหมกระพือจนเปลวไฟเล็กๆ จากไม้ขีดกลายเป็นไฟป่าได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมีให้เห็นกันมาหลายกรณีแล้ว สอง ไม่ว่าความตั้งใจจะเป็นอย่างไร แต่เราต้องรับผิดชอบต่อสารสุดท้ายที่ถูกส่งออกไป เดี๋ยวนี้จะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังสักห้าตลบ เพราะถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยจริงๆครับ เราแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันทุกวัน โดยที่รู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และมันมีความสำคัญสุดๆ ไม่ใช่แค่คนธรรมดา บางครั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ทำพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยได้เหมือนกัน ในช่วงปลายปี สองพันแปด เศรษฐกิจสหรัฐกำลังย่ำแย่เต็มที่ และผู้ผลิตรถยนต์ก็หนีไม่พ้นชะตากรรมเช่นนี้ ผู้ผลิตรถยนต์รถยนต์รายใหญ่ที่เรารู้จักกันในนาม Big Three หรือคือ Ford จี เอ็ม Chrysler ต้องการเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อพยุงกิจการให้เดินหน้าต่อไป ซี อี โอ ของทั้งสามบริษัทต้องด่าหน้าไปขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางที่กรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งขณะนั้นมีเที่ยวบินตรงจากดีทรอยต์ไปวอชิงตันดีซีถึง ยี่สิบสี่ เที่ยวต่อวัน แต่พวกเขากลับเลือกที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว แถมยังต่างคนต่างบินอีกต่างหาก ไม่คิดแม้แต่จะเดินทางไปด้วยกัน นี่หรือคือการแสดงออกของผู้นำของบริษัทที่กำลังเข้าตาจน บริษัทที่กำลังต้องการเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แม้แต่ตัว ซี อี โอ ยังละทิ้งความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆไม่ได้ จริงอยู่ว่าค่าเดินทางโดยเครื่องบินส่วนตัว มันคงไม่ได้ทำให้สถานะทางการเงินที่ย่ำแย่อยู่แล้วของทั้งสามบริษัทแย่ลงไปมากนัก แต่มันก็บ่งบอกว่าพวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงสถานะของตัวเองเลย มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้ชาวบ้านทั่วไปเห็นว่า กูไม่แคร์ จริงอยู่ว่าแม้ท้ายที่สุดแล้ว บริษัทเหล่านั้นจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่เรื่องนี้ก็สร้างความอับอายให้กับ ซี อี โอ ทั้งสาม และบริษัทของพวกเขาอย่างมาก มีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในสภาและตามสื่อต่างๆมากมาย มีประชาชนจำนวนมหาศาลแสดงออกอย่างโกรธแค้นผ่านโซเชียลมีเดีย ว่าพวกบริษัทยโสโอหังเหล่านี้ไม่ควรได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเลย อย่างที่บอกครับ การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นั้นสำคัญจริงๆ สิ่งที่หลายคนลืมนึกถึงคือ ตัวเราเองก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์กับจิตใต้สำนึกของเราทุกวันเช่นกัน เวลาเราตั้งใจว่าจะตื่นมาออกกำลังกายในตอนเช้า แล้วเรายังคงทำตามที่ตั้งใจไว้ แม้จะขี้เกียจแค่ไหนก็ตาม ผมเรียกมันว่าการเลือกบนการเลือกเดินบนไฮโรด นี่คือการบอกกับจิตใต้สำนึกว่า เพราะเรามีเป้าหมาย และเราก็จะทำให้สำเร็จ เวลาที่เราตั้งใจทำงานแม้จะขี้เกียจ มันเป็นการบอกกับจิตใต้สำนึกว่า เพราะเป้าหมายยังไม่สำเร็จ เราก็จะไม่ล้มเลิกความพยายาม บอกกับจิตใต้สำนึกว่า เพราะเรามีเป้าหมาย และเราก็จะทำให้สำเร็จ นี่ก็เป็นการเดินทางบนไฮโรดเช่นกัน แม้จะดูเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แต่พอเกิดขึ้นบ่อยๆ มันก็ไม่เล็กนะครับ เมื่อเลิกเดินทางบนไฮโรดบ่อยๆเข้า มันก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ซ้ำไปซ้ำมา จนจิตใต้สำนึกรู้แล้วว่า ครั้งต่อไปเมื่อเจอกับเรื่องใหญ่ๆ จะต้องตัดสินใจอย่างไร ความจริงแล้วคนที่ทำแบบนี้ได้ มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ คนส่วนใหญ่เลือกที่จะนอนต่อ เลือกที่จะล้มเลิก มันจึงไม่แปลกเลยที่คนประสบความสำเร็จจะมีแค่หยิบมือเดียว อ่ะ อันนี้ก็จบบทที่ ยี่สิบเก้า นะคะ การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ จริงๆแล้วสื่อโช สื่อโจ สื่อโซเชียลนะคะ มันไปเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรนะคะ ก็หยุดคิดนิดนึงนะคะ ปลายนิ้วเราก่อนที่จะกดนะคะ เอ่อ ก่อนที่จะส่งออกไปเนี่ย ให้เพื่อนๆระวังกันนิดนึงเนาะ ไตร่ตรองนิดนึงนะคะ ว่ามีผลกระทบกับใครหรือเปล่า โอเคไหม อ่ะ ต่อไปบทที่ สามสิบ นะคะ ของที่มีค่าที่สุด แต่กลับถูกทิ้งขว้างเหมือนเป็นขยะ ถ้าผมขอซื้อเวลาคุณสักสิบปี คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่ดี สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หรือประเมินค่าไม่ได้ คนส่วนใหญ่คงตอบว่าประเมินค่าไม่ได้ แต่น่าแปลกที่หลายคนกลับโยนเวลาที่มีค่ามหาศาลนี้ทิ้งไป ราวกับว่ามันเป็นขยะ ผมเชื่อว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด แต่น่าแปลกใจเหลือเกินที่หลายคนใช้มันอย่างไร้ค่า คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จใช้มันเก่งกว่า ผมศึกษาเรื่องนี้และทดลองกับตัวเองมานานจนพบว่า มีอยู่วิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตโดยทำทุกอย่างทั้งเรื่องงาน ครอบครัว และเพื่อน ได้แบบไม่มีขาดตกบกพร่อง แถมยังเหลือเวลามาพัฒนาตัวเองอีกด้วย มันเป็นกระบวนการที่ง่ายมากๆ และคุณสามารถเอาไปลองทำกันเองได้วันนี้เลย ทุกสุดสัปดาห์ผมจะหาเวลานั่งเงียบๆสักชั่วโมง เพื่อวางแผนการใช้เวลาของสัปดาห์ที่จะมาถึง ก่อนเริ่มลงมือวางแผน ผมจะคุยกับตัวเองว่า อะไรคือเป้าหมายของสัปดาห์ถัดไป โดยผมจะคิดว่าถ้าทั้งสัปดาห์ทำงานได้แค่สองอย่าง ผมจะทำอะไร ที่สำคัญที่สุดคือ มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของชีวิตหรือไม่ เมื่อรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำให้มันสำเร็จ ในสัปดาห์หน้า การวางแผนการบริหารเวลาโดยละเอียดก็เป็นเรื่องง่ายๆทันที อาวุธสำคัญในการบริหารเวลาที่ผมใช้มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือ ไอเซนฮาวเวอร์ แมทริกซ์ ที่ตั้งชื่อตามประธานาธิบดี ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเวอร์ ของสหรัฐซึ่งเป็นคนคิดมันขึ้นมา และอย่างที่สองคือ ปฏิทินในคอมพิวเตอร์ที่สามารถซิงก์กับสมาร์ทโฟนได้ ซึ่งมีให้เลือกใช้ฟรีเพียบ ลองมาพิจารณาชีวิตดูแล้วจะพบว่าในแต่ละวันเราจะเจอกับเรื่องต่างๆอยู่สี่ประเภท แต่เราอาจจัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตเราต้องการอะไร ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพละกัน หนึ่ง สำคัญบวกเร่งด่วน ถ้าตำรวจโทรมาบอกว่าลูกของคุณโดนจับข้อหายาเสพติด นี่เป็นเรื่องที่ทั้งสำคัญและเร่งด่วน สอง สำคัญ ไม่เร่งด่วน การให้เวลาและความรักความอบอุ่นกับลูก อ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวัน ตั้งแต่ยังเด็กๆ เข้าใจและรับฟังปัญหาของลูก อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ไม่เร่งด่วน สาม ไม่สำคัญ บวก เร่งด่วน ลูกค้าโทรมาตอนที่คุณกำลังกินข้าวเย็นกับครอบครัว คุณลุกไปคุยโทรศัพท์นานหนึ่งชั่วโมง พอกลับมาทุกคนก็ขึ้นไปนอนแล้ว ทั้งๆที่โทรศัพท์สายนี้รอคุยพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะไม่ได้มีเรื่องสำคัญอะไร อันนี้จึงเข้าข่ายเรื่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน สี่ ไม่สำคัญ ไม่เร่งด่วน การนั่งดูทีวีพร้อมกับดื่มเบียร์คลายเครียดจากการทำงาน ที่อยากฝากไว้คือ ถึงแม้บางเรื่องจะสำคัญสำหรับบางคน แต่อาจไม่สำคัญสำหรับอีกคนก็ได้ หรือกลับกัน เพราะแต่ละคนมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกัน ดังนั้น ให้ทำเองนะครับ อย่าลอกคนอื่น เมื่อแบ่งกลุ่มงานที่จะทำได้แล้ว ให้เติมลงในปฏิทิน โดยใส่เรื่องสำคัญบวกไม่เร่งด่วนลงไปก่อน จากนั้นจึงค่อยใส่เรื่องอื่นๆลงไป แล้วแบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยสี เวลาดูจะได้ง่าย ชีวิตคนเราเรื่องสำคัญบวกไม่เร่งด่วน มักจะเป็นเรื่องที่เราละเลยมากที่สุดเช่น ออกกำลังกายให้สุขภาพดี ดูแลพ่อแม่ในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ มอบความรู้และปลูกฝังให้ทีมงาน พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้ ทำในสิ่งที่รัก เรื่องพวกนี้พอทิ้งไว้นานๆ มันจะกลายเป็นเรื่องสำคัญบวกเร่งด่วนขึ้นมาแทน เช่น ตรวจร่างกายและพบโรคร้ายที่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตแย่ๆ ร้องไห้ต่อหน้าศพพ่อแม่ อยากดูแลท่านให้ดีกว่านี้ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นหมด ทีมงานตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องที่ป้องกันได้ แต่เนื่องจากหัวหน้าไม่มาไม่หาเวลาสอนงาน ความผิดพลาดจึงเกิดขึ้น เพราะความรู้ของตัวเองไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ เพราะไม่ได้ใส่ใจหาความรู้เพิ่มเติม พอเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่าความฝันที่ตัวเองอยากทำกลับหมดอายุไปแล้ว เมื่อเราใส่ทั้งหมดลงในปฏิทินแล้ว พยายามทำสีของเรื่องสำคัญไม่เร่งด่วน มีจำนวนมากที่สุด และทำให้สีของเรื่องไม่สำคัญบวกเร่งด่วน เหลือน้อยที่สุด เรื่องหนึ่งที่ผมจะเน้นย้ำมากๆคือ มนุษย์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ ใช้เวลาทั้งชีวิตทำเรื่อง ไม่สำคัญบวกเร่งด่วนมากที่สุด บางคนทั้งชีวิตทำแต่งานประเภทนี้ และคนพวกนี้คือ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย การใส่เรื่องที่ต้องทำลงไปในปฏิทินเป็นบล็อกๆ นี่ดีมากครับ เพราะมันเหมือนเป็นการกำหนดเส้นตายย่อยๆของมนุษย์เรา เราชอบเส้นตายมาก มันเป็นตัวกระตุ้นให้เราทำงานจนเสร็จได้ดีที่สุด ทีนี้ถ้าเรามีเส้นตายทั้งวัน เชื่อผมเถอะครับว่าเราจะสร้างผลผลิตได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เราต้องเข้มงวดเรื่องเส้นตายมากๆ คือถ้าทำงานชิ้นนั้นไม่เสร็จก็ต้องหยุดทำ และพยายามรักษาเวลาที่กำหนดไว้ในตารางให้ได้ ช่วงแรกๆอาจจะอึดอัดหน่อย แต่ทำไปนานๆเข้าก็ชินเองครับ และเราจะทำงานเร็วขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ผมลองเอาตัวอย่างปฏิทินของผมให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่มีในหนังสือเนาะ ไม่สามารถที่จะให้ทุกคนดูได้นะคะ การบริหารเวลาแบบนี้ต้องอาศัยปัจจัยสามอย่างคือ อยู่กับปัจจุบัน ในระหว่างวันให้ลองถามตัวคุณเองเสมอว่า คุณทุ่มเทร่างกายและจิตใจลงไปในงานที่อยู่ตรงหน้าหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วใจลอยไปไหนต่อไหน เพราะการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมาจากพื้นฐานของการอยู่กับปัจจุบันให้เป็น เช่น ตอนประชุมก็ตั้งใจประชุม ไม่ใช่นั่งเล่นมือถือ หรือตอนสอนหนังสือลูกก็สอนด้วยใจ ไม่ใช่สอนให้เสร็จๆไป วินัย เมื่อมีตารางเวลาที่ชัดเจน คนที่ปฏิบัติก็ต้องเข้มงวดไปด้วย บางครั้งอาจมีการฝืนใจบ้าง แต่พอทำไปเรื่อยๆ จะเริ่มชิน และสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามมาก ตัวอย่างเช่น คนที่ชอบดูทีวีหรือเล่นอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆ ควรเปลี่ยนนิสัยด้วยการกำหนดเวลาอย่างชัดเจน ว่าในหนึ่งวันจะใช้เวลาทำเรื่องพวกนี้นานแค่ไหน และใส่ลงไปในปฏิทินการสร้างนิสัยที่ดีวันละน้อย นี่เอง ที่จะเป็นตัวตัดสินระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว จัดลำดับความสำคัญและจดจ่อกับมัน ในวัน ในหนึ่งวันเราไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง แต่เราต้องทำเรื่องสำคัญให้เสร็จ อันที่จริงแล้วผมจะทำแค่วันละสองอย่างเท่านั้น สำหรับแต่ละด้าน ธุรกิจ ครอบครัว และสุขภาพ แต่งานสองอย่างนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับธุรกิจ ครอบครัว และตัวผมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถทำงานทุกอย่างให้เสร็จได้ ฉะนั้นจงเลือกทำแต่เรื่องสำคัญก็พอ นี่คือบทเรียนที่มีค่ามากที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาในชีวิตนี้ และหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากมันเช่นกัน อ่า จบบทที่ สามสิบ แล้วนะคะ ก็อย่าลืมว่าเวลาสำคัญมากนะคะ เราอย่าเอาเวลาทิ้งไปราวกับมันเป็นขยะนะคะ เหมือนที่คุณรวิศบอกเนาะ ต่อไปบทที่ สามสิบเอ็ด นะคะ มองหาช่วงเวลาที่ทำให้คุณลืมหายใจ เด็กชายวัยแปดขวบคนหนึ่ง เหลือบเห็นรูปนิตยสารที่ติดอยู่ในห้องของเพื่อน หน้าปกของนิตยสารเล่มนี้ เป็นภาพคนกำลังเล่นเซิร์ฟบอร์ดอยู่ มันมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด และทำให้เด็กคนนี้ตกหลุมรักกีฬาชนิดนี้ตั้งแต่แรกเห็น เขาเติบโตกับการคลั่งไคล้การเล่นเซิร์ฟบอร์ด ถึงขนาดที่ว่าเลิกเรียนในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ชายหาดเพื่อจะได้มีเวลามาเล่นบ่อยๆ หลังจากเรียนจบเขาก็ก่อตั้งบริษัทเกมขึ้นมา แต่โชคร้ายที่มันไปไม่รอดเมื่อวิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม ถล่มอเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แม้บริษัทจะเจ๊งไป แต่เขามั่นใจว่าในชีวิตนี้อยากสร้างกิจการอะไรบางอย่างเป็นของตัวเอง ระหว่างที่กำลังคิดอยู่นี้เอง เขาก็ได้ออกเดินทางไปยังประเทศออสเตรเลีย และอินโดนีเซีย เพื่อเล่นเซิร์ฟบอร์ด พร้อมกับเก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจ เพื่อนำมาสร้างธุรกิจ ทริปนี้ยาวนาน ห้า เดือน ระหว่างออกทริป เขาอยากบันทึกภาพไว้เป็นความทรงจำด้วย จึงเอาสายรัดข้อมือมามัดติดกับกล้อง แม้จะถ่ายภาพแบบติดๆขัดๆ แต่มันก็ทำให้เขาได้ภาพเท่ๆ ไม่เหมือนใครกลับมา ทันใดนั้นเองเขาก็เกิดไอเดียขึ้น เขาคิดว่าถ้าสามารถสร้างกล้องที่ทนต่อการใช้งานอันหฤโหด อย่างการบันทึกภาพการเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีม และทนต่อสภาพแวดล้อมที่กล้องทั่วไปไม่สามารถทนได้ ก็น่าจะมีโอกาสสร้างเป็นธุรกิจ เมื่อเดินทางกลับมาถึงอเมริกา เขาและครอบครัวได้ลงขันกันเป็นเงินราว สองแสนหกหมื่น เหรียญ เพื่อเริ่มต้นธุรกิจนี้ และเพื่อเป็นการประหยัดเงิน เขายังเป็นนายแบบโฆษณาให้กับสินค้าของตัวเอง ในช่วงแรกๆ การเดินทางไปไหนมาไหน เพื่อเสนอขายสินค้าด้วยรถโฟล์กที่มีอายุมากกว่าตัวเขาเองเสียอีก ผู้ชายคนนี้ชื่อ นิโคลัส วูดแมน ผู้ก่อตั้ง วูดแมน แล็บ เจ้าของกล้อง โกโปร ที่บุกเบิกและทำให้ตลาดกล้องสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหว กลายเป็นอุปกรณ์ภาคบังคับ ที่ผู้รักในกีฬาเอ็กซ์ตรีมต้องมีติดตัวแทบทุกคน ธุรกิจที่เริ่มจากคนเพียงไม่กี่คน ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ปัจจุบันมีพนักงานกว่า ห้าร้อย คน นิโคลัสเล่าว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่กับมัน และนึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าไม่ทำกล้องโกโปร เขาจะไปทำอย่างอื่นได้ เขาจะไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะคะ ตัวอย่างนี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ผมเรียกว่า passion มันเป็นคำที่ผมหาคำแปลเป็นไทยที่ให้ความหมายครบถ้วนไม่เจอ ผมคิดว่ามันคือการหลอมรวมเข้าด้วยกัน ระหว่างความรัก ความหลงใหล และความคลั่งไคล้ ผมขอยืนยัน นอนยัน เลยว่า ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าจะอยู่กับสิ่งที่เราไม่มี passion การมี passion ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ หมายความว่าเราต้องมีความสุขกับมันตลอดนะครับ คล้ายๆกับการอยู่กับคนรักของเรานั่นแหละ มันก็ไม่ได้มีความสุขตลอดใช่ไหมล่ะ หลายครั้งเราเหนื่อยเราท้อ หลายครั้งเราอยากจะลุกขึ้น ตบกะโหลกคนข้างๆ โอ้ my god โหดนิดนึงนะคะ หลายครั้งก็คิดว่ากูมาอยู่กับไอ้นี่ได้ไงวะ และหลายครั้งก็คิดว่าอยากอยู่คนเดียวโว้ย ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าจะอยู่กับสิ่งที่เราไม่มี passion จำไว้นะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรคุณก็ยังอยู่กับคนคนนั้น และอยู่ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต นั่นแหละครับ passion ใครที่เคยดูหนังเรื่อง Hitch ก็น่าจะจำประโยคนี้ได้นะครับ Life is not the amount of breath you take, it's the moment that take your breath away. การมีชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งของลมหายใจ แต่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่มีความสุข จนทำให้คุณลืมหายใจได้ต่างหาก สำหรับผมประโยคนี้อธิบายคำว่า passion ได้อย่างสมบูรณ์จริงๆ เพราะถ้าหากคุณทำในสิ่งที่ตัวเองรัก หลงใหลและคลั่งไคล้ คุณจะมีช่วงเวลาที่คุณลืมหายใจมากกว่าคนอื่นแน่นอนครับ ผมขอย้ำอีกรอบว่า ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่จะมาทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ได้รัก ไม่ได้หลงใหล หนังสือเรื่อง Free Love Your Work Love Your Life บอกว่าเรามีเวลาเฉลี่ยอยู่บนโลก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ วัน เป็นวันทำงานไปซะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า วัน เห็นตัวเลขแบบนี้แล้ว ทำไมต้องทนอยู่กับสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่ คนที่รัก หลงใหล และคลั่งไคล้ในสิ่งที่ตัวเองทำ เวลามีคนถามว่าถ้าไม่ทำงานนี้จะไปทำอะไร พวกเขาจะตอบคล้ายกันว่า คิดไม่ออก เพราะมันไม่มีพื้นที่เหลือไง จะเหลือได้อย่างไร ก็ในเมื่อเทให้ทั้งหมดทั้งใจแล้ว อ้อ ลืมบอกไปครับ ปัจจุบัน Woodman Lab มีมูลค่าอยู่ที่ราว สองพันหกร้อย ล้านเหรียญ แต่ผมคิดเอาเองนะครับว่า นิโคลัสคงไม่ได้สนใจเท่าไหร่ อ่ะ เพราะถึงบริษัทนี้จะไม่มีมูลค่ามากเท่านี้ แต่ถ้ามีคนจ้างให้เขาไปทำงานอื่น ผมว่าให้ตายเขาก็ไม่ไป Do what you love, what you do อ่ะ อันนี้ก็ทำในสิ่งที่เรารักกันนะคะทุกคน เพราะว่าชีวิตเรามันสั้นเกินกว่า ที่เราจะทำในสิ่งที่เราไม่รักนะคะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบ Ep แปด ไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ